สวัสดีค่ะมื้อนี้สาวแหม่มจะพามาวัดป่าไผ่เจริญสมณกิจเนาะค่ะ ก่อนจะไปไหว้พระสาวแหม่มจะพาไปไหว้ศาลตายายก่อนเนาะค่ะ ศาลตายายนี่ให้โชคลาภลูกหลานมาหลายงวดแล้วเนาะค่ะ เดี๋ยวเฮาไปไหว้นำกันเนาะค่ะท่านผู้ชมค่ะงวดวันที่ สิบหก ตุลาหกห้าเนาะค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้มาไหว้ศาลตายายนำกันเนาะค่ะ กับสาวแหม่มแล้วก็รับโชคลาภไปนำกันเลยค่ะ งวดวันที่ สิบหก ตุลาหกห้าเนาะเดี๋ยวสาวแหม่มจะพาไหว้ไปพร้อมๆกันกับสาวแหม่มเลยเนาะค่ะ
มันเป็นวิดีโอมันเฉยมันไม่เหมือนกล้องแอร์แอร์ถ้าอาบลงที่อะไร พูดเก่งพูดปูที่แต่ก็เหมือนที่แล้ว กล้องเต็มเป็นแบบทุกอันเลยแต่ว่าแค่ถ่ายในแสง ไม่เต็ม ดูคิ้วดิ
อืม
คิ้วก็คือเด่นมาก คิ้วคิ้วคิ้วดูแป๊บนึงเอ้ยลองดู แต่มาเข้าที่แล้วนั่นอะแต่ไม่รู้ได้มาจากไหน ไม่ดีก็ไม่ดีเนาะเออจะร้ายก็ไม่ร้ายก็ก็ดีคนคนดีเอ๊ะทำไมเราต้อง ยังไม่ได้บอก
ศาลตายายคะมื้อนี้สาวแหม่มจะมาขอโชคลาภขอพึ่งบารมีตากับยายเนาะขอให้โชคมอบโชค แก่สาวแหม่มและท่านผู้ชมในเด้อขอให้เลขที่สาวแหม่มจุดในธูปดอกนี้ให้ออกนำเลขท้ายสามตัวรางวัลที่หนึ่งเนาะแม่เนาะนั่นติดแม่ <laughs> ติดคำว่าแม่ฮันนี่เนาะให้มอบโชคแก่สาวแหม่มเด้อค่ะศาลตายาย สาธุ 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 ติดติดแต่แม่ <laughs> เมื่อวานก็ไปหาแม่มาเลย สาธุ สาธุ สาธุเด้อ ตายายเมตตาสาวแหม่มและท่านผู้ชมในเด้อค่ะ งวดวันที่ สิบหก ตุลาหกห้าเด้อค่ะศาลตายาย ค่ะ ท่านผู้ชมคะเดี๋ยวเราไปลุ้นเลขธูปนำกันเนาะค่ะ ค่ะ ท่านผู้ชมคะเดี๋ยวเราไปลุ้นเลขธูปตัวที่หนึ่งนำกันเนาะค่ะ ว่าศาลตายายเพิ่นสิให้ตัวใดเนาะค่ะท่านผู้ชมค่ะ ค่ะ เลขธูปตัวที่หนึ่งเนาะค่ะ เลขแปดค่ะท่านผู้ชมเนาะ เลขแปด งวดวันที่ สิบหก ตุลาหกห้าเนาะค่ะท่านผู้ชม ผู้ใดเข้ามาชมช่องสาวแหม่มก็ขอให้มีโชคมีลาภเนาะค่ะ ซื้อหวยตัวใดก็ให้ถูกเนาะค่ะ ถูกหวยรวยเงินไปนำกันเนาะ ตายายเมตตาลูกหลานแหน่เด้อ มาพึ่งบารมีตายายนะคะ ที่ผ่านมาก็เห็นว่ามีคนถูกสามตัวตรงๆเนาะ สาวแหม่มก็มาติดตามให้ท่านผู้ชมตลอดนะคะ ถึงจะบ่ได้มากับงวดที่แล้วเนาะค่ะ เพราะว่าฝนตกมันบ่สะดวกเนาะค่ะท่านผู้ชม ค่ะ เลขธูปตัวที่หนึ่งหมายเลขแปดค่ะท่านผู้ชม หมายเลขแปดเนาะค่ะ เดี๋ยวเราไปรอลุ้นเลขธูปตัวที่สองนำกันเนาะค่ะมื้อนี้ลมค่ะท่านผู้ชม ลมแห้งเนาะ ก่อนหน้าสาวแหม่มจะมาขอเนี่ยก็มีเพิ่นมาไหว้เนาะ เพิ่นมาไหว้ตายายสงสัยเพิ่นได้โชคใหญ่ก็มาไหว้ตายายเนาะค่ะ เดี๋ยวเราไปรอลุ้นเลขธูปตัวที่สองนำกันนะคะท่านผู้ชมค่ะ ค่ะท่านผู้ชมคะเดี๋ยวเราไปลุ้นเลขธูปตัวที่สองค่ะ เลขธูปตัวที่สองจะเป็นเลขหยังเนาะค่ะ เลขธูปตัวที่สองหมายเลขสี่ค่ะท่านผู้ชม หมายเลขสี่เนาะ แปดสี่ค่ะท่านผู้ชมแปดสี่เนาะ เลขสวยค่ะ เดี๋ยวเบิ่งธูปบ่ทรงธูปแตกกับปะนันค่ะท่านผู้ชม ธูปแตกค่ะ อืมเบิ่งเอาด้วยค่ะท่านผู้ชมแปดสี่เนาะแปดสี่ แปดสี่เดี๋ยวเบิ่งฝาเอ็มร้อยนะคะ ฝาเอ็มร้อยแดงจึงคืงสามสามแปดเนาะค่ะท่านผู้ชม สามสามแปดเนาะ สาธุสาธุเด้อศาลตายายมอบโชคลาภให้สาวแหม่มและท่านผู้ชมเนาะค่ะ สาธุสาธุเนาะ แปดสี่เนาะค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวเรารอลุ้นเลขธูปตัวที่สามนะคะท่านผู้ชมคะ เลขธูปตัวที่สามจะเป็นตัวใดเดี๋ยวเรามารอลุ้นกันค่ะ ค่ะท่านผู้ชมคะเดี๋ยวเราไปลุ้นเลขธูปตัวที่สามกันเนาะค่ะกับสาวแหม่มเนาะค่ะ เลขธูปตัวที่สามหมายเลขเจ็ดค่ะท่านผู้ชมหมายเลขเจ็ดเนาะแปดสี่เจ็ดหรือแปดสี่หนึ่งก็ได้เนาะค่ะท่านผู้ชม แปดสี่เจ็ดหรือแปดสี่หนึ่งเนาะ ตายายให้โชคลาภละค่ะสามตัวตรงๆเนาะ งวดวันที่สิบหกตุลาหกห้า ขอให้แตกขอให้ปังเนบตายายเอ้ยสาวแหม่มมาขอพึ่งบารมีปุตายายเนาะค่ะ ขอให้ มีโชคมีลาภไปพร้อมๆกันเนาะค่ะท่านผู้ชม สาธุสาธุเนาะค่ะตายาย แปดสี่เจ็ดเนาะค่ะท่านผู้ชมแปดสี่เจ็ดหรือแปดสี่หนึ่งเนาะ เดี๋ยวสาวแหม่มจะแปะตัวเลขไว้ให้อีกที่หนึ่งเนาะค่ะ สาธุสาธุรวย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  ฟ้าเอ็มร้อย แดงจึงครึ่งค่ะสามสามแปดเนาะค่ะท่านผู้ชมค่ะ สามสามแปดเนาะ สาธุสาธุเนาะค่ะศาลตายาย ขอให้มอบโชคลาภ ให้สาวแหม่มและท่านผู้ชมในเด้อค่ะมาพึ่งบารมีศาลตายายเนาะขอให้ถูกหวยรวยเงิน สาธุสาธุเนาะค่ะ สาธุรวยรวยรวยเนาะ เมตตาลูกหลานในเด้อจ้ะตายายเอ้ย สาธุสาธุ สวัสดีค่ะ